พบกับผมนาย Shorty Bluejova กับ Star Ward เกมมือถือแนว Action Shooting สไตล์อนิเมะที่ดูยังไงยังไงก็คล้ายๆกับเกมกันดั้ม แต่ว่าในเกมนี้เขาจะใช้สาวๆโมเอะแทนครับ ก็ค่อนข้างน่ารักน่าชังกันเลยทีเดียวเชียว ในปัจจุบันเกมนี้มีแค่ภาษาจีนเท่านั้นนะครับ สามารถดาวน์โหลดเล่นได้เลยผ่านทางระบบ Steam ครับ ส่วนใครที่จะเล่นในมือถือก็ลำบากนิดนึงครับ เพราะว่าต้องมี ID ของประเทศจีนครับ ซึ่งมันต้องยืนยันนู่นนั่นนี่วุ่นวายไปหมด งั้นเดี๋ยวผมรีวิวเฉพาะเวอร์ชัน PC กันแล้วกันนะครับ สิ่งแรกที่ผมอยากให้เพื่อนๆไปทำก่อนเลยคือฝึกซ้อมครับ เราจะได้กดเป็นอะไรเป็นไง แล้วภารกิจที่แนะนำให้ทำคือภารกิจแรกสุดเลยครับ เขาจะสอนบังคับเลยกดปุ่มอะไรทำอะไรบ้างครับ ซึ่งผมจะสรุปให้อ่านตรงนี้เลยกันแล้วกันนะครับ ว่ากดปุ่มอะไรมันทำอะไรได้บ้างนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าเกมนี้มันรองรับจอยด้วยนะ ผมจะเปรียบเทียบกับจอยเครื่อง PlayStation แล้วกันเนาะ ถ้าเกิดว่ายังไม่ค่อยเข้าใจแล้วก็ลองไปฝึกซ้อมทุกระบบเลยก็ได้นะครับ เพราะว่าเวลาเราไปฝึกซ้อมแล้วเนี่ยมันจะได้รับรางวัลมาด้วยนะ เดี๋ยวจะได้เอาไปเปิดกาชาปองอะไรก็ว่ากันไปนะครับ หรือไม่ก็อาจจะไปเล่นโหมดเนื้อเรื่องก็ได้ อันนี้ก็คือโหมดเนื้อเรื่องนั่นเองครับ เล่นตะลุยด่านไปเรื่อยๆนั่นเองครับ เก็บ3ดง3ดาวรับรางวัลฟรีๆกันไปแต่ถ้าเกิดพร้อมแล้วอยากไปสู้กับผู้เล่นอื่นก็ตัวนี้ได้เลยครับ จะมี 2 โหมดให้เราเลือกช่วงแรกก็คือ 2v2 นะครับ จะไป matching เจอผู้เล่นอื่นนะครับ แล้วก็อีกอันนึงเลยคือ 1v1 แต่ว่าเราจะสามารถเลือกหุ่นยนต์หรือว่าสาวๆได้ทั้งหมด 3 คนด้วยกันครับ และตัวละครแต่ละตัวจะมีค่า cost นะครับ เหมือนกันดั้มเลยครับ เช่นคนนี้ 3 คนนี้ 2 คนนี้ 2 ใช่ไหม แต่ถ้าเกิดเกิน 6 แต้มเนี่ย ก็จะทำให้ตัวละครตัวที่ 3 HP ต่ำกว่าเดิมครับ อย่างของผมก็คือต่ำกว่าเดิม 17% งั้นเดี๋ยวผมเล่น 2v2 ให้ดูก่อนเลยกันแล้วกันนะครับ ดูซิว่าบรรยากาศจะเป็นยังไง เมื่อหาห้องเจอแล้วกดปุ่มขวานะครับ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวจะไม่ได้เล่นสักทีนะครับ เอาล่ะ เริ่มของจริงได้ครับผม รู้สึกว่าหน่วงๆเล็กน้อยครับ เพราะว่าเซิร์ฟมันอยู่จีนหรือว่าไต้หวันนั่นแหละเนาะ ไม่เป็นไรครับ ช่วยเท่าที่ช่วยได้ครับ ไอคนนั้นล้มและเปลี่ยนเป้าก่อน การเปลี่ยนเป้ากดปุ่ม Tab นะครับ แล้วก็เวลาศัตรูล้มเรายิงไม่ได้เนาะ ยิงยิงเฮ้ยอยู่ใกล้ๆแล้วดาบเลยเอ้ยอุ้ยเป็นกรรม ต่างคนต่างดาบ โดนไหม อุ้ยอุ้ยโดนสวนโดนสวนอุ้ยจะแตกแล้ว ผมจะแตกแล้ว <laughs> อุ้ยเดี๋ยวนะเห็นอะไรแวบๆของดีด้วย ไม่รู้แหละ เข้าไปควงรัวๆ ไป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 แดชก่อน ยิง ล่วง เปลี่ยนตัว เพื่อเราก็จะแตกนะครับ ต่างคนต่างจะแตก โดนไหม โดน แตกไปหนึ่ง แต่ว่าพลังงานยังไม่หมดก็ยังเกิดได้เรื่อยๆเนาะ แดชก่อน ฟันซะ เรียบร้อยไหม เรียบร้อยไหม เรียบร้อย แต่อีกตัวหนึ่งมันมาก่อน ยิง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  แดช ล้ม อุ๊ย อันนี้มันบัฟว่ะ งั้นผมก็บัฟบ้างเลยแล้วกัน โอ้โห คราวนี้บัฟกันรัวๆเลย เข้าไปใกล้ๆก่อน บูชผมหมดว่ะเอ้ยได้ไหม ทันไหมโอ้โหไม่ทันนิดเดียว นิดเดียวนิดเดียว ล้มอีกตัวนึงล่ะโอ้ยอยู่ใกล้แค่นี้เอง เอาคนนี้ก่อนเอาคนนี้ก่อน ยิงไป บูทบูทบูทล้มเหรออีกตัวนึงล่ะอยู่ไกล อีกตัวนึงจะตายแล้วอีกตัวนึงก่อนไหม นี่เนี่ยตัวเนี้ย โอเคล่วงอีกคนนึง เพื่อนเราสู้อยู่ยิงซ้ำได้ไหมไม่ได้ถอยก่อนถอยก่อน ยิง เรียบร้อยครับผมคือมันปิงอ่ะมันทำให้บางทีเราสั่งไปแล้วตัวละครเราจะหน่วงแป๊บหนึ่งแต่ก็ถามว่าเล่นได้ไหมพอเล่นได้นะไม่ได้แย่อะไรมากขนาดนั้น
万物の定め。
เดี๋ยวคราวนี้ผมเล่นตัวต่อตัวให้ดูบ้างนะครับซึ่งผมจะเลือกน้องคนนี้มาเพราะว่าน้องคนนี้เขาแจกมาแล้วก็อัปเกรดยันเต็มแล้วนะครับส่วนสีฟ้านี่คือเป็นตัวที่สามารถใช้ได้แค่ในช่วงเวลานี้คือเหมือนกับเป็นตัวฟรีนั่นแหละถ้าเกิดอยากได้จริงๆเดี๋ยวต้องไปเปิดกระชับปองนะงั้นก็ลุยเลยละกันเอาล่ะคราวนี้ไม่ต้องเปลี่ยนเป้าให้มันวุ่นวายนะครับผม โอเคผมยิงได้ก่อน โดด โอ้โห คนนี้ใช้ได้อัปเกรดเต็มแล้วใช้ได้เลย เอาซิเอาซิ เขาจะเข้าเหรอผมก็เข้าเหมือนกัน ถอยเหรอ แป๊บนึง ทำอะไรของเขาวะผมเดาทางเขาไม่ออกอ่ะ <laughs> หรืออาจจะเป็นบอทก็ได้นะถ้าเกิดว่าเพิ่งมาเล่นแรกๆมันมี ranking ด้วยไง โอเคแตกไปหนึ่งครับผม
きますかね。
ตัวต่อไปยิงไม่ได้ยิงได้ละ เฮ้ยตัวนี้ใช้ได้เลยเนี่ย เดี๋ยวเข้ามาใกล้ละถอยก่อนเขาพยายามจะฟันผมอย่างเดียวเลยแล้วไงล่ะ ฮะไม่โดนว่ะไม่โดนไกลไป นี่แน่นี่แน่ คือบางตัวเนี่ยถ้าโจมตีอาจจะเป็นปืนมากกว่า2ท่าก็ได้นะอย่างตัวนี้มีปืน3ท่าครับมีท่าฟันท่าเดียวเข้าไปใกล้ดิ ท่าเนี้ยท่าฟันท่าเดียวไม่โดนอีกแล้วมันหนี ยิงไปยิงไปกระสุนหมด ตอดแบบสบายๆเลยเนี่ยตอดไปเฮ้ยกระสุนหมดยิงอีก ท่านี้แรง ถอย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  เข้าไปเราจะไปชิดแล้ว โอ้โหยังไม่โดนสักที ตัวนี้เล่นยากครับระยะประชิดอะต้องประชิดแบบประชิดจริงๆแบบเนี้ย ไม่งั้นมันจะตีไม่โดนเลย โหดจริงๆโหดจริงๆโอเค ผมจะได้เล่นอีก2ตัวที่เอามาปะเนี่ย <laughs> เอ้ยหลบหลบหลบ ยิงไปยิงไปยัดหน้าไป เฮ้ยตัวนี้โอเคเลยนะถ้าไม่ประชิดอ่ะ นี่แน่นี่แน่นี่แน่ มาเซ่มาเซ่ เอ้ยกระสุนหมด นี่แน่ นี่แน่ ไปพุ่งเข้าหาศัตรูดีกว่าเล่นอะไรไปฉีดบ้างมาโดน โอเคถ้าโดนแล้วจะเป็นแบบนี้
バグを見つけたかもしれません。
มาอีกดิมาอีกดิมาอีกดิขอพี่หนีบหน่อย เดี๋ยวหาก่อน ขอหนีบหน่อย เออ <laughs> ขอหนีบหน่อย
自動配置。
เรียบร้อยครับผมอันนี้น่าจะบอทนะเพราะว่าผมเพิ่งเล่นตัวต่อตัวได้ไม่กี่แมชแต่ก็ถือซะว่าฝึกไว้ก่อนกันละกันเนาะ
こもってるだけの研究員じゃないんですよ。
โอ้น้องนี่ถ้าจะนอนน้อยไปหน่อยครับขอบตานี่ดำเชีย ส่วนการเล่นกับเพื่อนเนี่ยจะทำได้แค่ในโหมด 2v2 เท่านั้นนะครับถ้าผู้ชมกดตัวบวกตัวนี้แล้วเราก็สามารถชวนเพื่อนของเราเข้ามาได้เลยครับแต่ถ้าเกิดไม่มีเพื่อนก็ต้องไป add กันก่อนนะ วิธีการ add ก็ดูด้านซ้ายบนได้เลยเห็นไหมครับที่มีรูปคน2คนนั่นแหละครับผมแล้วก็ให้เราเลือกเมนูที่2ครับ search ชื่อเพื่อนเข้าไปแล้วกดตัวนี้ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดก็น่าจะเจอแล้วก็ไป add กันให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ทีนี้ที่ผมพูดถึงเรื่องกาชาปองนะครับก็ให้ท่านผู้ชมเนี่ยมาที่ตรงนี้นะนี่อันนี้คือการเปิดกาชาปองนั่นเองนะครับผมเกมนี้เขาแจกตั๋วมาให้ด้วยนะแล้วก็ตอนนี้มันมีทั้งหมด3ตู้ด้วยกันนะครับผมเอาตู้ไหนก่อนดีล่ะเอาตู้นี้เขาบอกว่าการันตี70ถ้าเป็นตู้นี้ก็70เหมือนกันนะครับตู้นี้เขาบอก30เฮ้ยเอาตู้นี้ก่อนดีกว่าน่าจะเป็นตู้มือใหม่ไงเปิดให้ครบ30ใบก่อนอะไรเงี้ยก็จะมีโอกาสได้พวกนี้ด้วยงั้นเปิดเลยกันแล้วกันครับ ดูซิว่าจะได้ใคร มีสีม่วง1ใบครับผม เอ้า ไม่ใช่ตัวละครครับผมโอ้โหใจหายใจคว่ำหมดนึกว่าไม่ได้ตัวละครมีตัวละครอยู่ด้วยคือมันคละกันมาระหว่างอาวุธกับอุปกรณ์ครับและคนนี้นี่ก็งานดีใช้ได้เลยนะเนี่ยและนี่คือผลประกอบการของผมนะครับก็จะเห็นว่าได้ตัวละคร1นะครับแล้วก็เป็นพวกอาวุธซะเยอะเลยนะฮะแล้วก็มีเศษของตัวละครด้วยนะอันนี้เดี๋ยวเอาไปอัปเกรดต่อได้เนาะ คราวนี้รอบที่2ครับดูซิว่ามีสีอะไรบ้างสีม่วงอีกแล้วงั้นข้ามเลยก็แล้วกันเนาะอาจจะไม่ได้ตัวละครก็ได้ โอเคเป็นไปอย่างที่พูดเลย <laughs> ไม่ได้ตัวละครจริงๆ ทีนี้ตั๋วไม่พอแล้วครับเปิดอีกแค่10ใบผมจะได้ตัวเทพๆแล้วแน่นอนนะฮะแล้วต้องใช้เท่าไหร่960เพชรครับซึ่งเพชรเขาอ๋อมีพอดีเลยนี่งั้นก็เปิดเลยกันละกันโอเคครับอันนี้น่าจะมีสีทองเดี๋ยวรอดูมีป่ะนี่ไงมีสีทองจริงๆด้วยครับเดี๋ยวรอลุ้นกันได้ใครอ๋อแม่สาว sniper นั่นเองครับสีทองหรือเปล่าเอ่ยเอาไม่ใช่ไม่ใช่คนนี้สีม่วง เอ้า ได้คนเดิมอีกครับผมไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเอาไปอัปเกรด อุ้ยคนนี้น่าจะสีทองครับใช่เลยครับผมโอ้โหดูคนนี้ดิ ใส่กระโปรงสั้นไปนิดนึงนะ และนี่ก็คือผลประกอบการของผมนะครับก็อย่างที่เห็นครับสีทอง1สีม่วง2นะครับคนนี้ซ้ำเนาะกลายเป็นเศษเกลือไป คราวนี้เดี๋ยวผมจะย้อนกลับมาเปิดตู้แรกครับเพราะว่ามันใช้ตั๋วคนละชนิดกันครับการันตีที่70โรนะครับมีโอกาสได้3คนนี้นะครับสีทอง1สีม่วง2สีทองคือคนนี้นะเอาลองเปิดดูครับผมดูซิว่ามีสีทองไหมถ้าไม่มีก็ skip ไปเลยยาวๆ ไม่มี skip แต่ว่าเวลาเจอสีม่วงเนี่ยเขาก็จะออกมาแนะนำตัวแบบนี้อยู่ดีครับนี่ไงสีม่วงโหยน่ารักน่ารัก และรอบสุดท้ายของผมครับดูซิสีทองมาไหมไม่มาเหมือนเดิมก็ skip ไปครับดูซิอ้าวรอบนี้ไม่ได้คนเลยอ๋อได้แต่ว่าซ้ำไงก็เลยไม่มาแนะนำตัวกลายเป็นเศษเกลือไป ส่วน rate กาชาปองเกมนี้ถ้าเกิดผมเปิด Google Translate มาไม่ผิดนะอยู่ที่ 0.8% เท่านั้นเองครับถ้าเกิดว่ารวม Pick Up Rate เข้าไปแล้วจะเป็น 2.4% นะครับนี่คือตัวสีทองนะถ้าเป็นตัวสีม่วงเนี่ยก็คือ 2% ถ้ารวมเปอร์เซ็นต์ที่มีการ Pick Up แล้วคือ 12.5% ครับได้ตัวละครมาแล้วนะครับเราไปอัปเกรดได้ด้วยนะก็คือมาที่ตรงนี้ตัวละครที่มันขึ้นสีเขียวแสดงว่าเรายังไม่มีแต่ใช้ฟรีอยู่ในช่วงนี้นะครับผมอ่ะงั้นเดี๋ยวผมมาดูตัวที่ผมเพิ่งได้คือคนนี้นะครับนี่คือที่มีแล้วนะสว่างขึ้นมาแบบนี้คือมีแล้วนะครับผมแล้วก็ดูด้านขวาได้จะมี3เมนูใช่ไหมไม่รวมอันแรกนะอันแรกเป็นประวัติเบื้องต้นทั่วไปใช่ไหมอันที่2เนี่ยจะเป็นพวก
私に任せて。仕事任せて。私のセブンガン強いよ。
skill ต่างๆนั่นเองครับเราสามารถแตะเพื่อดูรายละเอียดได้ว่าท่านี้มันยังไงนู่นนั่นนี่อะไรแบบนี้เป็นต้น ส่วนเมนูที่ 3 ด้านขวานะครับจำตอนที่เราใช้ skill buff ได้ใช่ไหมครับที่ผมบอกว่ามันเปลี่ยนได้เนี่ยแหละครับก็คือมาเลือกเปลี่ยนได้ครับแต่ว่าตัวนี้ผมสามารถเปลี่ยนไปได้แค่สีเดียวนะครับแล้วก็จะมี balance ด้วย balance นี่คือสมดุลไงส่วนนี้คือ motion นะครับอันนี้เขาบอกว่าจะทำให้ความเร็วในการเคลื่อนที่บวก 50% แล้วก็เวลาบินนะครับจะใช้พลังงานน้อยลง 20% ส่วนอันแรกที่เป็นสีแดงนะครับเขาบอกว่าจะเพิ่มเกี่ยวกับการโจมตีของการโจมตีระยะประชิดนะครับ 20% แล้วก็พวก cooldown ความเร็วของการโจมตีระยะประชิดเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นด้วยนะครับและยังทำให้เคลื่อนที่เร็วขึ้นกว่าเดิมด้วยอีก 20% ส่วนสีฟ้านะครับเขาบอกว่าท่าไหนที่ชาร์จยิงได้อะมันจะชาร์จเร็วขึ้นนะครับแล้วก็พวก cooldown ของการ reload กระสุนก็จะเร็วขึ้นด้วยระยะยิงก็จะมากขึ้นด้วยหน่อยหนึ่งความเร็วในการเคลื่อนที่บวก 10%ส่วนสีเขียวเนี่ยจะทำให้ระยะการล็อกเป้าเราน้อยลง 10% ครับแล้วก็ได้รับความเสียหายน้อยลง 10% และความเร็วในการเคลื่อนที่บวก 5% ครับส่วน balance เขาบอกว่าจะบวกความเสียหายทั้งการใช้ดาบแล้วก็ใช้อาวุธปืนเลยนะครับแล้วก็การใช้พลังงานในการบินนะครับมันจะใช้น้อยลงด้วย 10% นะครับแล้วก็ทำให้เราถึกขึ้นด้วยโดนความเสียหายน้อยลง 5% และความเร็วในการเคลื่อนที่บวก 20% อันนี้ก็เน้นย้ำอีกทีนะครับอันนี้คือแปลโดย Google Translate นะครับตรงไหนผิดก็พิมพ์บอกกันไว้ได้เลยเนาะและแต่ละตัวละครเนี่ยอาจจะมีการเลือก buff ได้แตกต่างกันไปด้วยนะครับทั้งนี้ขึ้นอยู่กับตอนท่านผู้ชมเปิดกาชาปองจำได้มานั่นแหละเราต้องเปิดหาของของคนนั้นให้เจอก่อนนะมันถึงจะเปลี่ยนได้ครับอย่างน้องคนนี้ผมไม่เคยเปิดได้เจอเลยมันก็จะเลือกอย่างอื่นไม่ได้เลยนะครับเดี๋ยวไปลองดูคนอื่นคนนี้แหละที่เราเปิดเจอบ่อยๆลองดูดิ ก็จะเห็นว่าเปลี่ยนได้แทบทุกอันเลยเห็นไหมครับส่วนอันสุดท้ายด้านขวานะครับอันนี้คือท่านผู้ชมเนี่ยต้องเปิดกาชาปองซ้ำก่อนแล้วเราได้เศษตัวละครมาสามารถอัปเกรดได้นั่นเองครับจะทำให้ความสามารถของผมมากขึ้นเหมือนกับไอ้น้องแว่นคนนี้ไงที่ผมบอกเขาแจกมานี่เห็นไหมผมปลดล็อกครบเรียบร้อยแล้วน้องก็เลยเก่งผิดปกติ
手もいいですけど、耐久は取れるんです。
ส่วนการตั้งค่าของเกมนี้ครับดูด้านซ้ายบนเลยก็ได้ที่เป็นรูปฟันเฟืองนะครับเข้ามาจะเจอเรื่องของเสียงก่อนเลยแล้วก็เสียงพากย์ซึ่งมันมีแค่จีนกับญี่ปุ่นนะโดยตัวเกมเขาจะ default เป็นญี่ปุ่นให้อยู่แล้วนะครับส่วนเรื่องการเปลี่ยนภาษา UI ไม่มีเนาะมันมีแค่ภาษาจีนในตอนนี้นะครับส่วนอันนี้คือกราฟิกนั่นเองนะครับอันนี้คือผมเปิดสูงสุดเท่าที่เป็นไปได้ละ FPS ก็ 90 นะครับผมอื่นๆก็ไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจแล้วครับอ๋อมีตรงนี้การบังคับนั่นเองครับเผื่อบางคนไม่ถนัดอะไรเงี้ยก็อาจจะต้องจำนิดนึงนะไม่ก็อาจจะใช้พวกโปรแกรมแปลภาษาช่วยแปลนิดนึงครับไม่งั้นเดี๋ยวไปเผลอเปลี่ยนมั่วซั่วกดกันไม่ถูกอีก